สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮามาอัปเดตสวนมันเฮานะคะมื้อนี้ ได้49มื้อแล้วค่ะสวนมันเฮาได้49มื้อ ให้ปุ๋ยฮอร์โมนทางใบ4เทื่อ ฉีด4เทื่อมื้อนี้เป็นเทื่อที่4เป็นอาทิตย์ที่4ใน การฉีดปุ๋ยทางใบของเฮาจะฉีดทุก7มื้อนะคะ7มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง ทุก7มื้อฉีดเทื่อหนึ่ง ครบ7มื้อแล้วได้49มื้อแล้วมื้อนี้ มันเฮา หญ้าก็จะขึ้น ทั้งขางคู่นะคะหลายแท้ๆหญ้านั่นท่านได้เฮ็ดหญ้าอยู่รอบนี้
Gets kick.
สวนมันเฮาก็สิมีหญ้า ก็พยายามสิเฮ็ดหญ้าให้มันอันนี้อยู่แต่มันก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะคะเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดปานใด เสาร์อาทิตย์อาทิตย์มาเบิ่งอาทิตย์ละมื้ออาทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่ง มาฉีดปุ๋ยทางใบพร้อมแล้วก็มาซับหญ้านำแน่ เฮาก็สิมี อาทิตย์หน้าก็สิได้มาเบิ่งอีกมาถอนหญ้านำ หญ้าก็หลาย มาเบิ่งหญ้าโอ้ยจะมาหญ้าหลายแท้ ปีนี้ก็จักว่าสิให้ว่าสิใส่ปุ๋ยทางดินจักสิใส่บ่ใส่ปุ๋ยก็ราคาแพงหลาย ถ้าราคามันบ่เป็นราคาก็ย่านมันบ่คุ้มค่า 49 วันแล้วมันเฮานะ อันนี้เป็นพัน89นะคะตัวนี้เป็นพัน89ฝั่งทางนั้นก็สิเป็นพันอีเหลืองหน่อยเด้อเขาเอิ้นพันอีเหลืองหน่อย แต่ ภาษาทางพันมันจะเขาเอิ้นพันหยังก็บ่ฮู้จักคือกัน เขาเอิ้นพันอีเหลืองกับพันอีเหลืองนำเขา อ้าว มื้อนี้เราก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ